สอนใส่สายพาน สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆใส่สายพาน แอร์ไดชาร์จนะผมของ Honda อ่า Jazz นะครับผม อ่ะเรามาดูสายพานกันก่อนครับผมไปใช้เบอร์อะไรนะครับผม สายพานเราจะใช้ ห้า พี เค หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะครับผม ห้า พี เค หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะครับผม อ่ะ มาที่ สายพานเราก็จะเขียนว่า ห้า พี เค หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะครับผม อ่ะเราดูกล่องฉลากแล้วอย่าลืมดูสายพานด้วยนะเผื่อ เอ่ออาจจะมาผิดพลาดนะครับผม เรามาดูสายพานเก่านะครับผมนี่โดนก้อนหินเป็นรอยทะลุเลยเห็นไหม ทะลุเลย แล้วก็แตกด้วย นี่ครับผมอ่ะโอเค เสียบสภาพแล้ว มาเรามาดูลายสายพานกันก่อนครับผมอ่ะมาดูเห็นไหม โอ้ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเซนโตจะขึ้นแผนผังให้น้องๆดูนะครับผมว่าลายสายพานใส่ยังไงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาใส่สายพานกันนะผมไปดูแผนผังกันก่อนนะครับ หลังจากที่น้องๆได้ดูลายสายพานแล้วนะครับผมเราก็มาเริ่มใส่กันเลยครับผม เราจะต้องใช้ ประแจนะครับผม อันนี้เซนโตใช้ประแจตัดเอาไม่ใช่ เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะ อันนี้เบอร์สิบสองเดี๋ยว เจ็ดนะนี่เบอร์สิบเจ็ดนะครับผมใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมนี่ หรือว่าน้องๆจะมีอ่าประแจ ที่เป็นด้ามยาวปกติก็ได้นะครับผมแต่ว่าเซนโตใช้ตัดแล้วก็ใส่ด้ามอย่างนี้ เราจะออกแรงได้ดีกว่านะครับผม มาเวลาใส่ให้หันตัวเลขนะครับผมเข้าที่หน้าเครื่องแบบนี้ครับผมเข้าไปแบบนี้ให้เราอ่านได้ แล้วก็ มุดไปด้านล่างได้เลยนะครับผม นี่เราจะมาใส่จากด้านล่างนะครับผม ก็เอาสายพาน ไปใส่ที่ ไดชาร์จก่อนนะครับผม สายพานจะแข็งหน่อยนะครับผมมันจะ ควบคุมยากครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาสไลด์เข้าที่ปั๊มน้ำ เอาเข้าเบี่ยง ด้านบนเข้าดีไหม เอาด้านบนเข้าดีไหม อืม อืม สุดท้ายเหลือคอมแอร์นะครับผมเราเราถึงจะดึงได้ ถ้า ให้ใส่ใส่ที่ ตัวปั๊มน้ำมันจะใส่ง่ายครับผมแต่ว่าอันนี้เราใส่คนเดียว แล้วก็ มันก็ดึงไม่ได้นะเราต้องเอามาล่างสุดเลย เอ๊ะทำไมสายพานมันใส่ง่ายจังเลย สายพานทำไมมันใส่ง่ายจังเลย สายพานมันยาวไปเปล่า
ฮะ
หยิบมาถูกรุ่นไหมเนี่ย
ถูกดิ ใส่ยากเหรอ
ใส่ง่ายไง
รอบที่แล้วก็ใส่ง่าย
อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ เราก็มาทวนเช็คนะผมว่ามันตกร่องตรงไหนหรือเปล่าครับผม ทวนเช็คอีกทีหนึ่งครับผม โอเคไม่ตกร่องครับผมก็ถือว่าการใส่สายพานนะครับผมแอร์ไดชาร์จนะครับผม Honda Jazz นะผมก็มีขั้นตอนดังนี้นะผมน้องๆสามารถปฏิบัติตาม Sandto ได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับผมให้น้องๆคนอื่นๆที่สนใจในเรื่องของการซ่อมรถนะครับผมได้เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันนะครับผม